มาถึงคลิปรอบคันนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็น โฉม New ด้วยนะคะทุกคน สองจุดศูนย์ จี เดี๋ยวแอนจะพามาดูรอบคันกันนะคะ ว่ารุ่นนี้ออปชั่นล้นๆนะคะ ได้มาแบบไหนบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ รุ่นนี้ได้มาเป็นไฟลูกแก้วนะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ โอ้โห สวยใหม่มากๆนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ได้มาเป็น แบบสีน้ำตาลนะคะ ออกเทาๆนะทุกคน สวยมากๆนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ รุ่นนี้ได้มาเป็นสีบลอนด์นะคะ สวยดูแบบ เรียบหรูมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่มองหารถอีกหนึ่งสมรรถนะในการใช้งานนะคะ ประหยัดแล้วก็ขับนิ่มสบายมากๆนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปีใหม่มากนะคะ สองพันยี่สิบสามแล้วนะคะ
Wow.
แทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ สำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะคะ สามารถ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ สำหรับยาง กระจกพับปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านมือจับนะคะ ได้มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เรียบหรูดูดีไปอีกแบบนะคะ ตรงนี้ได้มาเป็นโครเมียมด้วยนะคะ เข้ากับที่จับ ประตูเลยนะคะ ล้อล้อนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม เดี๋ยวแอนพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกมีขยับใดๆเลยนะคะ ทุกคนคือใหม่มากนะ อ่ะ อันนี้รถแบบเข้ามาเพิ่งล้างเลยนะคะ ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์สีดำให้แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ โอ้โห การใช้งานแบบ สะดวกสบายมากๆนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในนะคะว่ารุ่นนี้ได้เป็นเบาะอะไรมานะคะ ไปกันเลยจ้า เริ่มกันที่ฝาประตูเลยนะคะ ได้มาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ โอ้โห เรียบหรูมากทุกคน อันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับ กระจกนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้ สามารถล็อก อที่นั่งด้านคนขับได้นะคะ ก็คือ ล็อกตำแหน่งที่นั่งได้นะคะ ด้านข้างจะเป็นหนังแบบนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ช่องแอร์นะคะ มาพร้อมปุ่ม Engine Start Stop แบบนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เปิด เปิดเอ่อห้องสัมภาระนะคะ แล้วก็มีปุ่มกันลื่นให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้แล้ว สะดวกสบายมากทุกคน โอ้โห ช่องใส่น้ำชอบคือตรงนี้แหละนะคะ เน้นความสะดวกสบายจริงๆนะคะ หรูหรานะคะ สมฐานะเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานในเมืองนะคะ แล้วก็เป็นรถที่นั่งสบายเบาะกว้างมากๆนะคะ เดี๋ยวแอนแอนจะแพลนให้ดู โอ้โห กว้างขวางจริงๆนะคะ บุด้วยหนังสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วย เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกว่า piano black เนาะ สวยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกัน เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ อือหือ จอมาแบบนี้เลยนะทุกคน สวยหรูหรา อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะทุกคนนะคะ ส่วนปุ่มนะคะก็กดใช้งานได้เลย ไฟนะคะ แยกปรับมาให้แบบนี้อ่าฮะ เห็นไหม ใช้งานได้หมดนะคะ อ่ะ แดนจะเปิดให้ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ต่อให้เป็นแบบรถแบบหรูดูดีมากนะคะ แต่ว่าการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แอร์พัดลมก็ปรับธรรมดาเลยค่ะ วิทยุก็เปิดปิดเบาเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะนะคะ ก็เป็นรับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ กดเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะทุกคน อ่ะ โอเคนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จ อ่า ที่ชาร์จแบตนะคะ โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้ ทุกคนจะเห็นไหม ตรงนี้เป็นแท่นชาร์จ ชาร์จมือถือนะคะ แค่วางไว้ก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ชาร์จนะคะ ก็เป็นช่องใส่ของได้ อ่ะ อ่า เห็นไหม ตรงนี้เป็นช่องใส่ของนะคะ อ่ะ เบรกมือนะคะ มาพร้อมเบรกมือ โอ้แอนไม่แน่ใจว่าตรงนี้ดึงได้ไหมนะคะ อ่ะ ส่วนเบาะนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำ คันนี้เข้ามาเพิ่งล้างเลยนะคะ แล้วก็มีคาดกลางตรงนี้ด้วย ทำให้ดูหรูหราไปอีกหนึ่งแบบ เออ เบาะก็ดูแบบไฮโซนะคะ สมราคานะคะ รุ่นนี้ป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ใครที่เอ่ออยากเป็นเจ้าของตอนนี้ก็จับจองได้ในราคาแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟฟ้านะทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อ่า อ่า เดินหน้าถอยหลังได้หมดนะจ๊ะ อ่า เห็นไหม โอ้โห หรูหราสมฐานะเลยทุกคนนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ สามารถเป็น เจ้าของ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้ที่เพชรยนต์นะจ๊ะ สาขาหนึ่งเข้ามาติดต่อเซลล์แอนได้เลย เดี๋ยวแอนจะให้ดูพวกเอกสารนะว่า เอ่อของน้องคันนี้ เอกสารเป็นอย่างไรบ้าง ครบไหม จบไหมนะคะ อ่ะ เอกสารนะคะ ทะเบียนนะคะ แปดกนแปดเจ็ดศูนย์สี่นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตรงรุ่นนะจ๊ะ สองจุดสี่ เอ่อ สองจุดศูนย์ จี นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะ คันนี้นะ อ่ะ ต่อภาษีพรบใดๆเรียบร้อยนะคะ ไม่หายห่วงเลยนะทุกคนสำหรับการใช้งานนะคะ ไม่มีแบบ ต้องไปทำอะไรต่อแล้วก็คือขับไปยาวๆเลย ตรงนี้เป็นหนังนะทุกคนเนี่ยจะบอกว่านิ่มมากเลยใครเห็นบ้างนะคะ คือมันนิ่มอ่ะ เป็นบุด้วยหนังแบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างก็มีแบบ พนักแขนเนาะอย่างนี้เนาะเนี่ยเนาะวางแขนอย่างนี้ได้นะคะ เป็นหนังทั้งคันเลยเรียบหรูดูดีมากนะคะ เป็นหนังสีน้ำตาลเดินด้วยได้เออเป็นหนังสีดำเดินได้ด้วยสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคาดน้ำตาลเล็กๆนะคะ เก๋ๆไปอีกแบบ ตรงนี้ปรับเบาะเนาะโอเค ไปแล้วค่ะ การใช้งานฟังก์ชันก็สะดวกสบาย อ๋อ อีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวแอนจะให้ดู รุ่นนี้มีกล้องถอยด้วยทุกคน นะคะ เห็นไหม อ่า มาพร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันด้วย โอ้โห หรูหราจริงๆนะคะ อ่ะ เบรกมือก็อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถปลดเบรกมือได้เลยนะคะ อ่ะ ไปต่อ ประตูด้านข้างนะคะ ก็บุด้วยหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีน้ำตาล เอาไปเดี๋ยวจะให้ดูน็อตสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ว่าน็อตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ ตรงนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ อ่ะ ไปดูที่น็อตกันเลยนะจ๊ะ ใหม่มากแม่ ไม่มีแกะขยับใดๆนะคะ โอ้โห สครับเพจนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตรง อ่า แท่นเหยียบตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ เห็นไหม สครับเพจยังอยู่ครบนะคะ อ่ะ ตรงนี้มีไฟให้ด้วย นะ มีไฟมองให้ด้วยเห็นไหม มีไฟด้วย โอ้โห หรูหรามากนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวแอนจะ pan ให้ดู แอนจะ pan ให้ดูแบบ มุมกว้างนะคะว่า หรูหราหมาเห่าขนาดไหน โอ้โห กว้าง ดูดีมากทุกคนนะคะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้น อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลัง โอ้เรียบหรูสมราคาค่ะทุกคน มือหนึ่งล้านสี่เก้านะคะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวแอนจะทำให้ดูม่านไฟฟ้า ฟึบ ใช้งานง่ายมากๆ อ่ะ เวลาเก็บนะคะ นี้ อ่ะ สำหรับใครดูไม่ทันอีกรอบนะคะ เหมาะมากๆกับแดดเมืองไทยนะคะ ยังไงก็ต้องมีม่านนะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูความพิเศษอีกนะคะ เก็บพับเก็บก็เรียบร้อยนะทุกคนไม่ได้ดูรู้สึกว่าเกะกะหรือเทอะทะใดๆนะคะ ด้านหลังก็หนังทั้งทั้งคันเลยนะจ๊ะ อีกหนึ่งความสำคัญนะคะ ก็คือแอร์นะคะ แอร์ตอนหลังนะ แยกซ้ายขวาอิสระมากๆนะจ๊ะ อ่ะ ไม่ต้องแย่งกันร้อนเลยคันนี้นะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ รถ Toyota Camry นะคะ คันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะจ๊ะ ติดต่อเซลล์แอนได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะ โอ้โห เย็นนะทุกคน คือดีนะคะ คือดี ดีไม่รู้จะดียังไงเลยนะจ๊ะ ดีจริงๆแม่ อ่ะ มาสำหรับด้านข้างนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวแอนจะเปิดให้ดู ฝั่งนี้พอปิดประตูแล้วรู้สึกว่า แสงมันเยอะนะทุกคนนะคะ มันก็พยายามจะส่องสว่างให้เราแหละเนาะ อ่ะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้ โอ้โห นั่งสะดวกสบายมากนะคะ ไม่รู้สึกว่าแออัดเลยนะคะสำหรับท่านผู้บริหารหลายๆท่านนะคะ สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของรถ Toyota Camry คันนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเซลแอนพาดูรถตัวจริงนะว่า สวยสมราคาขนาดไหนนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ มีมาให้แบบแยกแบบนี้อิสระนะคะ ม่านหลังอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ อ่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถ เอ่อ ยื่นมือนะคะ ไปหยิบของสัมภาระด้านหลังได้ สมมุติว่าเราลืมของหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านหลังสมมติเราขึ้นมาด้านหน้าและเอาลืมของด้านหลังนะคะ สามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ โอ้เก๋ไก๋มากนะคะ เป็นห้องลับอีกหนึ่งห้องนะจ๊ะ อ่ะ อย่างนี้เลยทุกคนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้ว อ่า โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นวางน้ำนะคะ วาง เอ่อ ใดๆนะคะ คือได้หมดไม่ติดนะจ๊ะ อ่ะ ถ้าไม่อยากวางก็ วางแขนไปก็ได้นะทุกคน โอ้โหนะคะ อันนี้แค่แบบว่า ไม่ได้รถไม่ได้วิ่งนะทุกคนแค่แบบรถอยู่กับที่ก็ยังรู้สึกว่ามันสะดวกสบายจริงๆนะคะ มันแบบ หรูหราสมฐานะเลยนะทุกคน ใครที่มองหานะคะ รถสมรรถนะดีนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ จัดเลยนะคะ Toyota Camry เท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวอันพาไปดูที่ผู้โดยสาร อ่าไม่ใช่ห้องสัมภาระตอนท้ายจ้ะ ไปกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระตอนท้ายนะคะ มาพร้อมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แค่กดปุ่มด้านหน้านะที่แอนแจ้งไปแล้วนะคะ ฝาประตูหลังก็เด้งเปิดอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วหรูหราสมฐานะจริงๆนะคะ ต้อง Toyota Camry เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่มองหานะคะ รีบเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ใครไม่ทันตอนมือหนึ่งนะ มาจับจองตอนมือสองก็ยังทันนะจ๊ะ เดี๋ยวเซลเซลแอนจะรอต้อนรับอยู่ แบบ ไม่ให้ขาดคลาดสายตาเลยนะทุกคน อ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมช่องนี้ เออก็คือช่องลับเมื่อกี้แหละทุกคนนะคะ ที่แอนเปิดให้ดูเนาะ อ่ะ โอ้โห นะคะ อุปกรณ์นะคะ safety ฉุกเฉินใดๆนะคะ อือหือ รถตัวเดิม รถตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือใหม่มากแม่ แล้วหรูหราสมฐานะจริงๆนะคะ ต้อง Toyota Camry เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่มองหานะคะ รีบเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ใครไม่ทันตอนมือหนึ่งนะ มาจับจองตอนมือสองก็ยังทันนะจ๊ะ เดี๋ยวเซลเซลแอนจะรอต้อนรับ ดูดีจริงๆนะจ๊ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านหน้านะ สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องก้มๆเงยๆเลยนะจ๊ะ แค่ยื่นมือลงมาปิดก็ เรียบร้อย อ่ะ ไฟส่องนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดนะจ๊ะ มาพร้อมหนัง โอ้ยนิ่มๆเลยนะทุกคน อ่ะหรูหรามาก โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะแพลนให้ดูอีกหนึ่งรอบ ความกว้างสะดวกสบายนะคะ อือหือน็อตยังเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างยังเดิม ม่านไฟฟ้า ม่านไฟฟ้าก็ยังอยู่นะแม่ อ่ะ โอ้โห เหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆ สำหรับรุ่นนี้นะคะนำเสนอเลย เสียงประตูก็ปิดแบบแน่นๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ฝั่งคนขับ ฝั่งด้านนั่งข้างคนขับนะคะ เรียบหรูดูดีสมฐานะนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่มองหานะคะ ก็รีบเข้ามาติดต่อแอนได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาทดลองขับนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่สนใจนะคะ อยากลองเช็คเครดิตเช็คไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถเตรียมเอกสารเข้ามาพร้อมเช็คไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เพราะว่าของเรามีไฟแนนซ์รออยู่ที่บริษัทอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องยุ่งยากไปข้างนอกเลยนะคะ แค่มาที่นี่ที่เดียวก็จบเลย ไปค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ มาถึงที่หน้าห้องเครื่องนะคะ แค่ด้านหน้าก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าหล่อมากๆคันนี้นะคะ สำหรับท่านผู้บริหารใดๆนะคะ ที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ สามารถมาเป็นเจ้าของ Toyota Camry คันนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะมา ส่วนห้องเครื่องนะคะ ก็จะดูพวกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ โอ้โห สภาพยังแบบ ไม่มีแกะมีขยับใดๆเลยนะคะ สครับเพจต่างๆนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตใดๆนะคะ ก็คืออยู่ครบนะทุกคนไม่มีแกะมีขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังสภาพเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ อือหือใหม่มากนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้ค่ะก็เป็นเครื่องรุ่นยอดฮิตของ Toyota เขาเลยนะคะ วี วี ที ไอ ของเขานั่นเองนะคะ รุ่นนี้อยากจะบอกเลยค่ะว่าประหยัดมากๆนะคะ ยี่สิบ กิโลลิตรแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะไปกันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันท้ายคลิปนะคะ ว่าแอนจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับท่านใดที่มองหารถใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะโฉมนิวคันนี้นะคะ แอนบอกว่าแอนจะจะบอกเลยค่ะว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองไทยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดนะคะ แล้วก็สมรรถนะต่างๆของเขานะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โฉมนิวนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นเด็ด โปรโมชั่นโดนสำหรับลูกค้าที่อยู่ท้ายคลิปนะคะ แอนจัดให้เลยค่ะในราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สามารถเข้ามาเจอแอนได้เลยที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ รถสวยรถเด็ดรถโดนต้อง Toyota Camry คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ